ซื้อรถเพราะเลี้ยงหมามีอยู่จริง
เก่ามากอ่ะ
หวัดดีเรา HYUNYOK มีน้องชื่อนกเล้งมีหมาหนึ่งตัวชื่อแอลมอน แชร์ประสบการณ์มีรถคันแรกวัย ยี่สิบเจ็ด ปีก่อนหน้านี้เราก็เดินสายหาดูรถไปเรื่อยๆ
ก่อน
ที่ชอบมากที่สุดก็จะเป็นนิสสันมาร์ชกับซูซูกิสวีฟคันเก่าชอบดับกลางทางแล้วก็รู้สึกว่าน้องเริ่มแก่ไม่ไหวแล้วน้องก็ไม่ไหวจริงๆ
พอรถ แล้ว ผู้ใหญ่ก็พาไปดูรถ hondajazz นะคะ ที่มันจะใหญ่พอที่จะขนข้าวขนของของเราได้เพราะเราเป็นคนของเยอะก็โอเครถค่อนข้างกว้างนะคะอันนี้ก็เป็น
ดูเสร็จ
footage วันที่ไปรับรถนะคะ ยิ้มแป้นหน้าบานในที่สุดเราก็จะได้เปลี่ยนรถใหม่แล้วจ้าแอมอนซื้อรถเพราะหมาเด็กไม่เกินจริง
ซื้อ แอลมอน รถใครอ่ะ
พอถึงวันจะได้มันก็ได้อะเนอะทุกคนทุกอย่างผ่านไปได้อย่างรวดเร็ว พวกเราก็ทำการรับรถออกมานะคะแล้วก็มาลองรถกัน
พี่หกพี่หกพี่หกเหยียบขึ้นไปข้างหน้าอีกหน่อยได้ไหมอ่ะ
โอ้โห มันจะนอน
เก๋เก่ามากอ่ะ
ความที่รถเก่าเป็นรถเก๋งนะคะ และรถคันใหม่ที่เราเลือกมาเนี่ยจะเป็น ห้า ประตูเป็น hondajazz ปี สองพันสิบมันจะมีความแบบพับเบาะได้พื้นที่กว้างกว่าเดิมเยอะเลยคันนี้ก็คือมีสเปคที่เรากำหนดไว้ตรงทุกอย่างเลยมีจอเบาะหนัง
มันจะ แล้ว
แล้วก็ทะเบียนจังหวัดที่เราอยู่ต้อง
เราก็
test test หน่อยก็ขี่รถไปหาไอเปียวหน่อยนะคะ ว่าแบบเฮ้ยฉันซื้อรถใหม่แล้วนะแล้วเราก็จัดการไปซื้อกระพงกับข้าวกลับบ้านนะคะ
เสร็จ
ถ่ายลงถ่ายรูปกันสักหนึ่งนะคะ ในที่สุดมันก็มีวันนี้ค่ะ วันที่มีรถเป็นของตัวเอง แล้วก็มีค่าใช้จ่ายที่ใหญ่หลวงเป็นของตัวเอง สู้สิวะ คนสู้ชีวิตแบบเรามันก็ต้องสู้อยู่แล้วหลังจากนี้ก็ต้องฝึกขับรถแล้วก็ไปทำใบขับขี่นะคะ
หลัง
เตรียมตัวเตรียมใจเลยหลังจากนี้ยุ่งแน่ๆ